เธอคือเทวดาเทวดา
มันคงไม่รู้ ว่าไซหมากระเป๋าอย่างพวกเรา เหมือนเหลือบลิ้นไหล จะแปลงตัวแฝงมาในไหนก็ยังได้
โอ้โห นี่พี่พูดแล้วพวกเราจะเป็นตัวอะไรไปแล้วเนี่ย ขยันหามันจริง
แล้วมึงจะไปสงสัยทำไมวะฮะ ขอให้ทำเป็นตัวอะไรก็ได้แล้วล้มโครงการให้สำเร็จก็แล้วกัน
ต้อง ออกมาได้
เฮ้ยแล้วมึงสองตัวเข้ามาตั้งแต่เมื่อไหร่ได้ยังไงวะ
เอ้าก็ไอ้โกมันลืมปิดหลังร้านอะเราก็เลยแอบเข้ามา
อย่าบอกนะครับว่าพวกเสี่ยเนี่ยลงทุนแอบอยู่ในเข่งเลย
แหม โง่เหมือนกันนะครับเสี่ย
โง่ด้วยเลวด้วยแบบนี้อย่าหวังว่าจะทำสำเร็จ
พี่ เผาร้านมันเลยดีไหม
ดีเราจะได้เป็นหมูกระทะไอ้บ้า คิดได้ไงทำลายผักก็พอแล้ว
ทำลายผักเหรอไอ้พวกเจ้าพ่อใจตุ๊ดใจแต๋วแบบนี้ชอบลอบกัดแบบนี้ มันต้องเจออย่างนี้
อะไรวะ อ้าว พี่ตุ๊กแกไปไหนแม่นล่ะครับ ตายตายตุ๊กแก
สะใจสะใจสะใจ เฮ้ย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 อย่าโยนเฮ้ยเฮ้ย งานเข้าแล้วเทวันเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย นี่แค่เฝ้ายามนะครับพี่ยังพลาดเลยพี่เท โกเอ้ย น่าสงสารโกจริงๆเลยขนาดเทวดารุ่นใหญ่ยังช่วยอะไรโกไม่ได้
เทวดาฟ้าดินกลั่นแกล้งอ้วนชัดๆทำแบบเนี้ยว่าเสียใจเข้าใจไหมเสียใจเข้าใจไหม
เสียใจที่ทำให้ชื่อเสียงของเตี่ยของเตี่ยของเตี่ยของโกต้องแหลกคามือใช่ไหม
เสียดายตังค์อ่ะ โอ้ย ว่าล้อเล่นต่างหากอ่ะไอ้เรื่องตังค์มันเรื่องจิตใจเข้าใจไหมแต่ที่สำคัญอ่ะเราจะหาผักที่ไหนอ่ะไปให้เขานัดเขาไว้แล้วอ่ะ
พลอยใส ใจเย็นๆค่อยๆคิดสิมีผักที่ไหนอีกไหมที่เราพอจะเอามาส่งให้เขาได้อ่ะ
โอ๊ยเฮ้ยนึกออกแล้ว ก็แปลงผักที่โรงพยาบาลที่เราพาชาวบ้านไปปลูกไว้อะตอนนี้ผักโตเต็มที่แล้วแบบใช้งานได้แล้วนะ
เออจริงด้วยเอองั้นเดี๋ยวพี่กับสำลีนะจะไปตามชาวบ้านไปช่วยกันเก็บผักมาเองนะโอเค
พี่พลอยใสกับโกตันก็อยู่รอรับหน้าลูกค้าตรงนี้ก่อนแล้วกันนะโอเค
โอเค วันนี้ช่วยเก็บไว้
อ้าวก็ได้ยินกันแล้วนี่รีบไปบอกเจ้านายสิ
ไปบอกเสียดีกว่า
น้องโม ทำไมยั่วมันอย่างนั้นน่ะ พี่ไม่เข้าใจเลยจริงๆวะ
คิดถึงสาธุขึ้นมาแล้วเหรอครับพี่
ไม่
ขอบคุณมากเลยนะคะที่รับซื้อผักของเราอะค่ะ
ผักปลอดสารของคุณนะที่จริงอะ คุณภาพก็จัดว่าใช้ได้ แต่ก็ยังไม่ดีพอ แต่ก็ถึงไม่ถึงกับแย่นะ หวังว่าคราวหน้าเนี่ยคงจะดีกว่านี้ แล้วผมจะกลับมารับซื้อใหม่ครับ
แล้วตกลงว่าซื้อแล้วใช่ไหม งั้นเอาจีจี้มาแล้วตังค์เลย ขายได้แล้วเว้ยขายได้แล้วเว้ย ไม่ต้องนับอะไรกันมากมายแล้วแก ว่าครบ พวกเราไปส่ง นี่นะ น้ำพักน้ำแรง เอาไปที่คนเยอะๆเลยนะไปส่งให้ถึงที่เลยก็แล้วกัน
โกตันแล้วพี่สำรองกับสำลีหายไปไหนอ่ะทำไมถึงให้คนขนผักมาก่อนน่ะ
เราสองพี่น้อง Wonder Girl Nobody nobody but you มัวแต่จับโจรอยู่นะสิมาเลย
ก็พวกเนี้ยพอรู้ว่าเราจะเอาผักที่โรงพยาบาลไปขายก็เลยจะไปทำลาย แล้วไงต่อเล่าสิ
ใช่อ่ะพวกเราอ่ะตั้งใจไปทำลายจริงๆ
แต่ก็ไม่ได้ทำลาย
ทั้งที่ตั้งใจทำลายเหยี่ยวเหมือนกัน
โอ้ยงงไปหมดแล้วตกลงจะทำลายหรือไม่ทำลายกันแล้วเนี่ยกวนประสาทไว้ทีแล้วก็เจอหมัดเมาเท่าหลิงแน่นอน
คือว่าเรา
โดนผีแปลงผักหลอก นี่แค่พวกเรานะก้าวขาเข้ามาในแปลงผักเท่านั้นนะ ก็เหมือนมีคนมาผลักมาตบ แบบเนี้ย แล้วคิดดูดิพวกเราอ่ะโดนซ้อมโดนลุมอ่ะจนอ่วมขนาดนี้
อาจจะไม่ใช่ผีหรอกมั้งอาจจะเป็นเทวดาก็ได้ เพราะว่าพี่ขอให้เทวดาช่วยให้งานของเราสำเร็จ ไปเลยไปทำงานไถ่โทษเลยไปเลยไปไปเลยไป
เลย
แต่ว่าผมเปล่านะ <laughs> ลองถามสำรวมดูสิครับว่าเขาขอพรเทวดาว่าอะไร
พี่สำรวมนี่ พี่ขอพรเทวดาว่าอะไรเหรอ
พี่ก็ขอพรเทวดาว่า ช่วยโครงการลูกช้างสำเร็จด้วยเถิดสาธุพี่พูดแค่นี้
ส่วนผมชื่อโมทนาครับ งานนี้ก็เลยไม่ได้ช่วยอะไรเลย
เฮ้ย งั้นสิ่งที่ฉันคิดอะมันก็เป็นจริงใช่ไหม ใช่ไหม
เทวดาสาธุกลับมาประจำการแล้วครับ
สาธุ
จ๋า
ไม่ไหวเลยเหรอ นี่เราจะเอากระเช้าผักพวกนี้ไปแจกตามร้านค้าที่ต้องการผักปลอดสารเพื่อเป็น sampling test
หรือตัวอย่างทดลอง
โอ้โห ไม่เสียแรงที่มีแฟนเป็นฝรั่งนะพี่เรา
พอเขากินแล้วเขาจะได้ติดใจแล้วก็สั่งผักจากโครงการเราอีกไง
ฉลาดน่ารักแสนซนเซ็กซี่น้อยๆแบบนี้แหละแฟนผม
ใครแฟนนาย
คุณไง
<coughs> เก็บความรู้สึกไว้บ้างก็ดีนะครับท่านเทวดาสาธุ
ผมรู้ครับแต่ว่าคิดถึงนะท่าน เอาเป็นว่ายังไงก็ต้องขอบคุณท่านด้วยนะที่มาช่วยดูแลพื้นที่นี้ตอนที่ผมไม่อยู่นะครับ
ไม่เป็นไรครับแต่ก็เล่นเอาผมเกือบแย่เหมือนกันนะครับคนที่นี่นี่ไม่ค่อยจะปกติกันเลยนะครับ <laughs> แต่ก็โอเคครับสนุกดี
สนุกดีแสดงว่าเริ่มติดใจแล้วใช่ไหมเอาเป็นว่าเดี๋ยวคราวหลังถ้าเกิดท่านว่างๆนะแวะมาอีกก็ได้นะครับ
ได้เลยครับ เมื่อไหร่ที่ผมต้องการความตื่นเต้นแล้วผมจะกลับมานะครับ
เร็วๆเข้ามา เอาไป
ก็ตัน
อะไรจ๊ะ
นี่ผักของเราคราวนี้งามอ่ะ
แน่นอนสิเพราะได้ปุ๋ยสูตรดั้งเดิมของเตี่ยอ้วไงแหมมีทั้งน้ำทั้งเนื้อเต็มๆ <laughs> และที่สำคัญนี่นะได้อาสาสมัครจากครีทั้งหลายคนเนี่ยดูหน้าดูตามันแซ่
เฮ้ยกวงกั้นหายใจมันนานขอพักหายใจหน่อยได้เปล่าวะ
ใช่ครับที่สำคัญน้องเพชรดมจนเมาไปหมดแล้ว เอ๊ะว่าแต่ว่า นี่มันกลิ่นอะไรปนมากับถังกรี้ของโกอะครับ
อ๋อไม่มีกลิ่นอะไรหรอกครับกลิ่นปุ๋ยจอร์ดเองอ่ะ โอ้โห ไอ้โกอ่ะมันเล่นใช้ใจจนไม่มีเวลาเลยอ่ะคิดดูดิอั้นไม่อยู่แล้วเนี่ยโอ้ย
โอ้โห เอาเนี่ยเอาทั้งปุ๋ยอ้วกปุ๋ยจ้อนเนี่ยไปใส่บ่อหมักต่อไปแล้ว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 โอ้ยมันก็มาตาย
ไปเลยรีบไปเลย
เดินไป
โอ้ นี่ คุณพี่เทรู้ไหมว่าคุณกลับมาแล้วอ่ะ
คือเทวดาเทวดาเทวดาคือเธอ เธอคือเทวดา